ต่อมานะคะ อันนี้เป็นวิธีการหาระยะตั้งกับระยะราบ ระยะตั้งกับระยะราบ <laughs> ระยะตั้งกับระยะราบนะคะ ก็คือ lat กับ dep นะคะ lat สูตรว่าไง lat พวกเราที่จดมาแล้วก็ต้องรู้นะ lat ก็คือเอาระยะทางคูณด้วย cos azimuth dep ก็คือเอาระยะทางคูณด้วย sin azimuth นะคะ ส่วนวิธีการปรับแก้ lat dep ในตัวอย่างที่พวกเราจดไปเนี่ย มันจะเป็นวิธีการคิดอีกแบบหนึ่ง แต่อาจารย์จะขอสอนแบบง่ายๆลงไปก่อนนะคะ วิธีคิดในตัวอย่างของพวกเราเนี่ยจะเป็นให้เอาระยะทางแต่ละจุดหารด้วยระยะทางทั้งหมดแล้วก็ไปคูณนะคะ อันนี้อาจารย์จะให้ถัวเฉลี่ยนะคะ เพื่อความง่ายในการคำนวณ เหมือนเดิมเลย lat คือเอาระยะทาง คูณด้วย cos azimuth นะคะ ซึ่งเรา azimuth อันนี้เป็น azimuth ที่อาจารย์กำหนดให้นะคะ สมมติให้พวกเราหานะคะ เวลาสอบอาจารย์ก็จะให้ค่า azimuth กับค่าความยาวมาแบบนี้ แล้วก็ให้พวกเราคำนวณนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าใครกดเลขผิดใครกดเลขถูกแล้วนะ ได้เท่ากับเอาทศนิยม 4 ตำแหน่งนะคะ ลบ 0.6226 เห็นไหม หลังเลข 6 เป็นเลข 8 มากกว่า 5 แล้ว ปัดขึ้นนะคะ กลายเป็น 0.6227 นะคะ ปัดเลขตามหลักนัยสำคัญด้วยนะ ตัวต่อมา 40.299 คูณด้วย azimuth นะคะ ก็คือ 170 ไม่ใช่ คูณด้วย cos azimuth 170 41 57.6 นะคะ ลบ 39.7692 353 คูณด้วย 1 cos 183 33 29.40 ลบ 31.29 เห็นไหม 25 หลังเลข 5 เป็นเลข 6 นะคะ ปัดขึ้นกลายเป็น 26 คูณด้วย cos 267 55 47 เครื่องคิดเลขใครนะคะที่เป็น ตัวเดิมตัว3ฟังก์ชันนะ ใช่ไหมใช่ตัว3ฟังก์ชันไหมหรือ2ฟังก์ชันตัวสีกลมสีดำนะคะถ้ามันไม่ขึ้นวงเล็บเวลาหนูกด cos หนูต้องกดวงเล็บด้วยนะเดี๋ยวเลขไม่ตรงนะคะ 74.019 คูณด้วย cos ได้เท่ากับ 74.019 กดเลขทั้งหมดบวกกันนะคะว่าได้เท่าไหร่ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ต้องระแวดระวังที่สุดเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วพวกเราก็จะกดผิดตรงนี้นะคะบางทีอาจารย์ก็กดผิดต้องกดเช็คหลายๆรอบหรือใช้ รวมกันแล้วได้เท่ากับ9คูณ10ยกกำลังลบ4ถ้าหนูกดเครื่องคิดเลขออกมาแล้วได้แบบนี้นะ ได้แบบนี้ ให้เขียนแบบนี้ลงไปเลยไม่ต้องพยายามกดหรือนับทศนิยมให้อาจารย์เดี๋ยวนับผิดนะคะเขียนเลขแบบนี้ลงไปเลยคราวนี้นับดูว่ามีกี่จุด1 2 3 4 5มี5ตัวก็หารด้วย5นะคะ ก็จะได้ 1.8 คราวนี้หนูดูถ้า ผลรวมแรดเป็นบวก ค่าแก้แรดต้องเป็นลบนะคะได้เท่ากับ ลบ 1.8 คูณ 10 ยกกำลังลบ 4 ทุกตัวนะคะ เวลาเรากดลบเราต้องใส่ วงเล็บให้ด้วยนะเพราะว่ามันเป็น 10 กำลังลบ 4 อยู่ ที่อาจารย์ไม่อยากให้นับเลข ทศนิยมนะคะเดี๋ยวเรานับจุดผิดแล้วก็ ผิดเลยนะคะ ได้บวกต้องเอาเข้าไปลบก็หมายความว่าอันนี้ เอาค่าแรดนะคะไปลบค่ากดลบ 0.6227 ลบด้วย วงเล็บเปิด 1.8 คูณ 10 ยกกำลัง ลบ 4 ถ้าเครื่องคิดเลขใครไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะ ไม่มีตัว x ยกกำลังสี่เหลี่ยมอยู่แบบนี้ ของเรามันจะมีเป็นx แล้วก็หมวกหรือเป็นรูปหมวกนี่แหละที่เป็นแบบนี้นะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยม เป็นเหมือนรูปคิ้วอะคิ้วคว่ำหรือสามเหลี่ยมคว่ำเป็นหมวกอยู่นี้นะคะ เราก็กดจิ้มไปที่ตัวนี้หนึ่งครั้ง แล้วก็กดลบ4ข้างบนนะคะ เหมือนที่อาจารย์กดเมื่อกี้ก็จะได้ออกมาเหมือนกัน ได้เท่ากับ ลบ เอ้ย ผิดช่อง ผิดช่อง ต้องใส่แรดแก้แล้วนะคะ ลบ 0.622888 ตรงนี้ถ้าได้4ตัวถ้าได้5ตัวแบบนี้ก็เอา5ตัวมาเลย มันจะได้ลง0พอดีนะคะ หรือถ้าไม่ลงก็ให้มันใกล้0ที่สุด ถ้าเราจะเอา4ตำแหน่งพอดีเป๊ะๆนะ ลบด้วย 1.8 คูณ 76938ใกล้แล้วใกล้แล้ว7 8หรือนะ ถ้าใครขี้เกียจกด หนูก็กดลบ 1.8 คูณ 10 กำลังลบ 4 กดเครื่องหมายเลื่อน1ครั้ง แล้วก็ใส่วงเล็บปิด แล้วก็ลบด้วย 2.3336 นะคะ ก็จะได้ลบ 2.33378 เวลาลบก็เราก็ลบแค่ตัวข้างหลังออก ลบด้วย อันนี้เป็นบวก บวก 74.019 ได้เท่ากับ 74.01882 อ่ะ ขั้นสุดท้ายเช็คว่าทำถูกไหมนะคะ ลบ 0.62288 ลบ 39.76938 ลบ 31.29278 ลบ 2.33378 ลบ บวกนะคะ บวก 74.01882 0พอดีแสดงว่ากดเครื่องคิดเลขถูกแล้วนะคะ ต่อมา depth depth คือเอาระยะทางคูณด้วย sin azimuth นะคะ คูณด้วย sin azimuth ก็คือ 90 องศา 35 ได้เท่ากับ 59.9928 เห็นไหม 6 อยู่หลัง 7 นะคะ เราจะเอาแค่ 1 2 3 4 4 ตัวนี้ 6 เกิน 5 มาแล้ว ต้องปัด 7 ขึ้นให้เป็น 8 นะคะ 170 41ลืมคอสอีกแล้ว ลืมไซน์ 40.299 คูณไซน์ 170 41 57.6 6.5129 เหมือนเดิมเลย เอาเลขทุกตัวรวมกันนะคะ อันไหนเป็นบวกกดบวก อันไหนเป็นลบกดลบนะคะ ลบ 1.9458 ลบ 64.5578 ได้เท่ากับบวก 2.1 คูณ 10 กำลังลบ 3 หารด้วย 5 นะคะ มี 5 ตัว ได้บวกเหมือนเดิมเลย แสดงว่าเราต้องเอาไปลบออกนะคะ ลบด้วย 4.2 คูณ 10 กำลังลบ 4 ทุกตัวเลย อันสุดท้ายได้ ทำไมตัวสุดท้ายได้ลบ 4.2 คูณ 10 กำลังลบ 4 เพราะว่าตัวสุดท้ายเป็น 0 นะคะ อาจารย์ก็เลยลบได้เลย เหมือนเก่งไหม <laughs> ตัวแรก 59.9928 ลบด้วย อาจารย์กดอันนี้ไว้ก่อนดีกว่า ลบวงเล็บเปิด 4.2 คูณ 10 กำลังลบ 4 นะคะ บวก 59.9928 ได้เท่ากับ 59.99238 บวกด้วย 6.5129 48 นี้เป็นลบ 1.9458 ลบ 1.9462 22 นะคะ โอ้ย กดผิด จะกด 4.2 คูณ 10 กำลังลบ 4 ลบ 64.5578 ได้เท่ากับลบ 64.55822 ทำเหมือนกันกับ Lat เลยนะคะ เอาทุกตัวมาบวกลบกัน ตรงไหนเป็นบวกก็ใส่บวก ไหนเป็นลบก็ใส่ลบ ถ้าลงศูนย์พอดีแสดงว่ากดเครื่องคิดเลขถูกนะคะ ศูนย์พอดี แสดงว่ากดเลขถูกแล้วนะคะ อันนี้ก็คือวิธีการคำนวณหาค่า Lat ค่า Dep และค่าแก้ Lat แก้ Dep นะคะ ก่อนที่เราจะไปสู่การหา NE แล้วก็นำไปสู่การหาค่าพื้นที่ที่เราไปทำการวัดมานะคะ หรือหาค่าพิกัด NE นั่นแหละ